สวัสดีสำบายดี อยู่ดีมีแฮงพี่น้องครับผม ช่วง 10 โมงครับ 10 โมงกว่า ทีมงานเฮาบางส่วนขี่รถเดินทางมาฮอดแล้วครับ วัดไตรรัตน์ครับ บ้านห้วยศาลา หนองบัวโคก ลำปลายมาศพี่น้อง บุรีรัมย์เด้อ งานทำบุญปฏิสังขรณ์บูรณะพระอุโบสถครับ วัดไตรรัตน์พี่น้อง มา มา มาพี่น้องครับ เป็นบุญใหญ่อีกแล้วล่ะครับพี่น้อง อ้าว วัดไตรรัตน์ บ้านห้วยศาลา อำเภอลำปลายมาศพี่น้อง เพิ่นสิปรับปรุงบูรณะโบสถ์ครับพี่น้อง เนี่ย บูรณะปฏิสังขรณ์
ไป 20 ล้านเด้อ
พระอุโบสถครับ บริเวณในงาน
ไป 20 ล้านเด้อ
คึกคักครึกครื้นด้วยโรงทานเปิดคึกคักครึกครื้นครับพี่น้อง สาธุ สาธุ ครูบาอาจารย์
ซอยงานวัดงานวาเด้อพ่อเด้อ
หลายอาญะอีกแล้วครับพี่น้อง บ้านห้วยศาลาครับพี่น้อง
มาซอยกันทุกปีทุกปีพ่อท่านยก ซอยกัน ลูกหลานนักเรียนก็
มาแล้วครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ซอดแจ้งโคโลครับ
คนยังบ่ได้กินข้าวมา
สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ซอดแจ้งโคโลครับ คืนนี้ครับ บ้านห้วยศาลาครับ วัดไตรรัตน์ เนาะ บ่มีบ่อน้ำ มีปลาบ่ คือบ่ได้ถือหยังลงมานำเนาะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปเลยบ่ มากับทีมงานหมอลำนี่แหละ
แม่นครับ วันนี้ก็ขออนุญาตขอเสียงโรงทานหน่อยเร็ว
สุดยอดพี่น้อง
โอ้ เสียงคอยแท้โรงทาน
ว่าท่านได้ยิน
โรงทานไปถึงรางวัลที่ 1 ขอเสียงดังๆ เด้อ ขอเสียงเจ้าภาพโรงทานหน่อยเร็ว
รางวัลที่ 1 ว่าติ สร้างว่า ว้า นี่แหละครับ ปฏิสังขรณ์โบสถ์หลังนี้ครับพี่น้อง
เจ้าภาพโรงทานกำลังเสิร์ฟ
น่าจะเป็นการเทพื้นแล้วก็เฮ็ดกำแพงบ่ครับ
ของโรงทัวร์เจ้าภาพโรงทาน
ยอด
ยังว่าอยู่มันคือฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นแท้
นั่งตากแดด
หลวงพ่อเนาะ ก็มาจัดกลางแดดกลางฟ้ากลางฝน
มารับพรทั้งนี้เด้อ รดน้ำมนต์
นั่งตากแดดก็ฮ้อนแล้วครับ
ผ้าไตรจีวรก็ได้
ผ้าป่าลอยฟ้า
ก็ได้ ผ้าป่า ใส่แล้วแต่ศรัทธา
ช่อฟ้าเพิ่นก็อยู่ตากแดดคือกัน
นั่งตากแดดก็ฮ้อนแล้ว
ตอนนี้ก็หลวงพ่อ
บ่เข้าฮ่มมาสิ
จันทโชติรังสี
ครับ บรรยากาศสถานลานบุญ
แสงดาวเขากำลังรับ
เขาเจ้าถมพื้นใหม่ แสดงว่าพื้นเก่ามันต่ำหลายเด้พี่น้อง ขนาดกำแพงยังต่ำอยู่ครับนี่ครับ
แต่ว่าเสียเปรียบอยู่หม่องหนึ่ง
เป็นจังใด
เสียเปรียบวัดกองบนนั่น กระเบื้องโบสถ์นะ กระเบื้องโบสถ์ตากแดดคือกันเด้อ แต่ว่า
ผ้าป่าลอยฟ้า
อันนี้
มาทำบุญร่วมกันครับพี่น้อง
เสียเปรียบตรงนี้
แต่ว่าช่อฟ้ามันถึงจะตากแดดคือกระเบื้องอยู่นั่นนะ
ไม่เป็นอะไรดอกอาจารย์เอ้ย ในร่มเขาถวายค่าแรงแค่อันเดียว แต่ว่าอาจารย์ออกแดดแล้วก็จะแถมให้สองเด้งนั่นแหละ อนุโมทนาเด้อ เจ้าภาพโรงทาน ท่านไหนที่ยังไม่ได้มาปิดทอง หลวงพ่อครูบาอาจารย์
สถานลานบุญครับ บ้านห้วยศาลาพี่น้อง
กระเบื้องเครื่องมุงบัง
วัดไตรรัตน์
ทอดผ้า
ไตรรัตน์ พี่น้อง ทีมงานเฮาทยอยมากันแล้วครับ
จีวร ตลอดทั้งผ้าป่าลอยฟ้า ลานบุญลานกุศลร่วมสร้างโบสถ์ เขตพุทธาวาสขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าวัดไตรรัตน์ก็เรียนเชิญ เรียนเชิญเจ้าค่ะ หรือท่านไหนจะหย่อนปัจจัยลงไปในลูกนิมิต
กันแล้วครับ ทีมงานเฮามาทยอยกันมาแล้วครับ
ทั้งแปดทิศเก้าลูกก็เรียนเชิญ เรียกว่าโบสถ์หลังนี้ก็หลายปีแล้ว
สถานที่ทางหลังอาจสิจ่อแหน่จักหน่อยเด้อมื้อนี้ครับพี่น้อง
ตามบริบทของวัด
ทางหลังอาจสิแคบแหน่จักหน่อยครับ แต่ทางหน้าลานกว้าง
ครูบาอาจารย์หลายๆ รูปมรณภาพละ
ลงได้สุดบ่เนาะ เวทีมื้อนี้เนาะ
จึงทำให้เขตพุทธาวาสนี่ต่ำกว่าเขตอาวาสอื่น เล็งเห็นแล้ว
ลงได้สุดบ่เนาะครับ เวทีมื้อนี้ครับ
เหมาะในการสักการะบูชา ก็เลย
ทางหลังแคบครับพี่น้อง
หลวงพ่อเจ้าคณะ
สิได้ลงซุ้มข้างบ่เนาะ
เจ้าอาวาสท่านก็เลย
ทางหลังแคบครับ
พาคณะกรรมการญาติโยมบาสกบาสิกา ร่วมกันในการดีดอุโบสถโบสถ์ลงอุโบสถหลังนี้ขึ้น
สถานที่ ใช้คำว่าบ่ปานใดซะครับ <laughs> อาจสิลงบ่สุดนะครับ เวทีมื้อนี้พี่น้อง
เพราะว่าหม่องนั้นพระคุณเจ้าเพิ่นสินั่งเป็นผู้รับสังฆทานอยู่หม่องนั้นนะ เวลามื้อแลงพระเพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นสิได้มา
สถานที่มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ ก็ประมาณ 100 โลนิดๆ พอดีนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ที่จริงแล้วคันแล่นมาทางบุรีรัมย์เลยสิง่ายกว่า เพราะว่าพื้นที่อำเภอลำปลายมาศอยู่ แต่ว่าผู้ข้าเปิดมาทางคูเมือง มันเป็นทางน้อย แล่นเส้นหลักแล่นเข้าบุรีรัมย์เลยครับ บุรีรัมย์ลำปลายมาศนี่ง่ายกว่า ขากลับต้องกลับแบบนี้ ทางมันสะดวกกว่ากันครับ สี่เลน กันมาทางลัดก็เป็นทาง ก็บ่น้อยดอกครับ แต่มันเป็นทางผ่านหมู่บ้าน คนมันอยากแล่นบ่สะดวกปานใด
สาธุเจ้าภาพโรงทาน
บรรยากาศ สถานที่ สถานที่บ่ปานใดครับ มื้อนี้ใช้คำว่าบ่ปานใด ทางหลังแคบ จ้อสวยไปทางหลังหมดแล้วครับ
บูชาก็ได้ แล้วแต่เพิ่นสิบูชา แล้วก็คันหยอดตู้แล้วก็มารับของคนที่ได้เด้อ
มาม่วนนำกันครับ มื้อแลงครับ บ้านห้วยศาลา วัดไตรรัตน์พี่น้อง วัดไตรรัตน์ อำเภอลำปลายมาศ บุรีรัมย์ครับ เป็นงานบุญ น่าจะเป็นบุญประจำปีบ่ครับ ว่าเฮ็ดบุญหาทุนบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถพี่น้อง
โรงทานไปชิมอาหารโรงทาน
ปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
เอายกผ้า
ได้หยังอะโรงทานน่ะ
กล่าวคำภาวนาตามนะ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัต
เว้าง่ายเด้
มาแล้วครับทีมงานมาแล้วครับ
อ อย่าเว้ายากคือลูกหลวงพ่อเด้อ
ทยอยมากันครับทยอยมากันครับพี่น้องครับ
โรงทานข้าวเหนียว
เมื่อคืนผมเล่นอยู่อำเภอปทุมรัฐครับ
บัดนี้ผู้ตกเสียงท้องมันก็ จะอาหารแซ่บกินอาหารแซ่บหวานแล้ว
แล้วบ้านหมอลำอยู่โกสุมสารคามครับ
บัดนี้หลวงพ่อเว้ารอจักหน่อยเนาะ อ้าวมื้อนี้พระเอกนางเอกมาแล้วเด้อพระเอกมาเด้อน้องอุ๋งอิ๋งก็มาแล้ว อยู่ข้างรถน่ะเห็นแต่ลูกเพิ่น
น้องครับบรรยากาศครับ
เอาให้ครบเด้อ
ทำบุญบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถครับพี่น้องครับ
สาธุทำบุญแล้วโยมใจเอ้ยให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้ออันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีมาต้อง คิดสิ่งใดให้สม มุ่งมา่ปรารถนาคิดเงินได้เงิน
เดี๋ยวนั่นเข้าไปทางนี้ทางนี้
พี่น้องสายบุญกำลังลังกันมาทำบุญครับพี่น้อง
ตรงดิ่งเข้าไปนี่ วางตะกร้าข้างๆนี่ก่อน จ้าจ้าจ้าแม่เข้าไปเลย
พี่น้องสายบุญพากันมาทำบุญกันแล้วครับพี่น้อง
เว้นซ้ายเข้าไป
ตะกร้าก็ว่างไว้ซื่อเด้อตะกร้า
โอ้ยเขามี
ยากระเป๋าตันใส่ตะกร้าว่างเด้อ
เอามากันหลายขั้นแล้วครับพี่น้อง
ตะกร้าเรามีของดี
ถวายได้ แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มี
สถานที่โอ้ยเนาะเอา แงวหมองไหนขันลงบ่สุดกันลงซ้ำ
เขามาเป็นคณะหลวง
ใจ
ลงได้แหละ
พ่อ
มา
ครับพี่น้อง
นั่งเลี้ยงแถวเลย
เขามาเป็น
เดี๋ยวโฆษก
จ้า
ผู้เสียงทองเพิ่นสิพาว่า
เอาบูชาบูชา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปุ้นป
บูชาปัจจัยถ้าเข้าไปหา ปัจจัยหลังสังฆภัณฑ์นีุ่เพิ่น
น